ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกจังหวัดนะครับ เอฟ ซี สปป.ลาว เอฟ ซี กัมพูชา เอฟ ซี พม่า เอฟ ซี ต่างประเทศนะครับ วันนี้นะครับก็พามาดู Cross Modify นะครับตัวนี้ก็งานช่างด้วยพี่น้องนะครับ ดังเบาข้างหนึ่งนะครับผมฝั่งนี้ดังเบานะครับข้างหนึ่งนะครับก็เอาไปซ่อมกันเอาเองนะครับ แต่ใช้งานได้ปกตินะนะครับเดี๋ยวผมจะพามาลองฟังเสียงครับ ครับก็มาดังเบาบ้าง ข้างหนึ่งนะครับ ก็งานช่างนะครับแต่ใช้งานได้ก็เสียงปกติอยู่นะครับ ก็เอาไปเช็คนะย้ำมาเป็นสายช่างเนาะนะครับ ผมขาย นะครับสามร้อยบาทนะครับผมเออราคานี้สามร้อยบาทพี่น้อง จัดโหลดครับราคานี้สามร้อยบาทนะครับ เป็นครอสสามทางนะครับผมสภาพก็สวยอยู่นะครับแต่มันจะฝั่งนี้จะดังเบาบ้างนะครับ ข้างหนึ่งนะครับราคาสามร้อยยังไม่รวมส่งนะนะครับ ใครหาอยู่นะครับ จัดเลยครับพี่น้องนะครับผม แล้วก็มี power เข้ามาสองแท่นนะครับวันนี้นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัว ทราฟอะตอม รุ่น สามพันสองร้อย นะครับ ก็แท่น แท่นล่างสติกเกอร์ขาดนะครับแท่นล่างสติกเกอร์ขาดก็ขายอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนด้านบนสติกเกอร์อยู่ครบนะครับไม่ขาดตัวนี้แท่นละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจแท่นไหนก็กิ้งก้างเข้ามาได้นะครับทาร์ปอะตอม เก้าอ่าทาร์ปอะตอมรุ่น สามพันสองร้อย นะครับรุ่น สามพันสองร้อย สภาพก็ถือว่าสวยนะครับผม โอเคอยู่เนาะนะครับ ใครหาอยู่นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับที่เข้ามาวันนี้นะครับอันไหนที่เข้ามา อ่าบ่อยๆเรื่อยๆก็จะทำคลิปให้อาจารย์ได้ดูกันอีกนะครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ